Toyota Vellfire ฟังก์ชันที่ศูนย์ไม่มีให้ มันติดได้ที่เราครับ
Something about you makes me feel like crazy, dumb and lazy about you.
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับอิงจาก Auto Lift Tech นะครับ วันนี้อิงจะพามารีวิวรถคันนี้ครับ Toyota Vellfire นะฮะเข้ามาจัดฟังก์ชันที่ศูนย์ไม่มีมาให้กับทางเรานะฮะก็คือ 1 กล้อง 360 องศา Data System แบบ 3D นะครับ ซึ่งจะเป็นกล้องตรงรุ่นสำหรับรถ Toyota Vellfire เลยนะครับ ถ้าสังเกตตรงกระจกนะฮะไม่มีการเจาะไม่มีการตัดแต่งนะครับ พร้อมกับติดเป็นลำโพง Top Palette ตรงรุ่นนะครับ ใส่ตรงเบ้าเลยขันน็อตนะครับเสียบปลั๊ก นะฮะก็สามารถเพิ่มอัปเกรดเสียงรถของคุณให้เพราะขึ้น พร้อมกับอีกหนึ่งอย่างครับ เป็นจอ Android ตรงรุ่น iTouch นะฮะสำหรับรถ Vellfire เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูกันอีกทีนึง แล้วก็จะมีอีกหนึ่งฟังก์ชันนะครับที่ขาดไม่ได้นะครับที่ Auto Lift Tech สามารถติดได้ทั้ง Majesty Alphard Vellfire แล้วก็ New Toyota Camry สำหรับประตูดูดนะฮะตรงรุ่นนี่นะครับ แบบนี้นะครับเป็นตรงรุ่นก็คือเราเปลี่ยนกรตรงนี้นะครับ เราสามารถปล่อยเข้าไปแค่นี้เบาๆ ประตูก็จะดูดเข้าไปนะครับ แบบนี้ เหมาะมากนะครับสำหรับคนที่รักรถของคุณอยากจะถนอมรถนะฮะไม่ต้องปิดแรงครับ ปิดเบาๆก็ดูดเข้าไป หรือว่าคนที่มีลูกเล็กนะฮะกลัวเด็กตื่นนะครับ ก็เหมาะสมมากนะครับ นี่ โอเคก็ดูพอหอมปากหอมคอเดี๋ยวอิงจะพาเข้าไปรีวิว ในส่วนของจอ iTouch และกล้องรอบคันนั้นครับ ตามไปดูครับ ครับและตอนนี้นะฮะอิงก็จะพามาดูในจอนะครับสำหรับในรถคันนี้นะครับ ตรงรุ่นนะครับ Toyota Vellfire นะก็จะมีจอ iTouch ขนาด 10 นิ้วตรงรุ่น พร้อมกับกล้องรอบคันนะครับ 360 องศา Data System แบบ 3D รุ่น Victor HD นะครับ ตัวนี้นะฮะจะเป็นกล้องตรงรุ่นเลยนะครับ ก็คือไม่มีการเจาะในส่วนของกระจกข้างนะครับ ใส่ครอบใส่แทนได้เลยเนี่ยพร้อมกับมุม Bird View ต่างๆนะครับ เราสามารถปรับดูได้นะครับผม และถ้าสังเกตนะฮะจะเห็นจุดแดงๆตรงนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ record นะครับ แปลว่ากล้องรอบคันอันนี้บันทึกอยู่รอบทิศทางนะครับ แบบ 3D นะครับ พร้อมกับสามารถดูเป็นในส่วนของไฟล์ที่บันทึกไปได้แล้วนะครับ เช่นนี่นะครับ จะกดให้ดูนะครับ เห็นไหมฮะจะมีวันที่บอกนะครับณเวลานั้นเช่นคลิปนี้นะครับ นี่ เราสามารถกดเล่นได้เลยนะครับสี่มุมนะครับสี่ทิศทางหน้าหลังซ้ายขวานะครับ พร้อมกับเลือกดูได้ อันนี้เป็นมุมหน้านะครับ นี่ มุมหลังนะครับ มุมซ้าย มุมขวา อันนี้เป็นกล้องตรงรุ่นนะครับสำหรับ Toyota Vellfire ถือว่าประโยชน์ครบครันนะครับ สามารถดูได้รอบคันและบันทึกรอบทิศทาง กลับมาดูในส่วนของตัวจอ iTouch ของเราบ้างนะครับ ตัวจอนะฮะก็จะเป็น Android เวอร์ชัน9 นะครับ CPU เป็นตัว 8 core นะครับผม ROM 32 จิกนะครับ ตรงรุ่น นี่นะฮะขนาดสวยงามขนาด 10 นิ้วนะครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดู ถ้าสังเกตก็คือการทัชสกรีนจะลื่นไหลมากนะครับ ลองมาเล่นดูในส่วนของตัว YouTube นะครับ นี่ ลูกค้าหลายคนสงสัยว่าแล้วอินเทอร์เน็ตใช้จากไหนก็คือเราใช้การแชร์ hotspot จากตัวมือถือเข้าไปนะครับ พร้อมกับตัวนี้นะฮะเป็นตัว Google Map นะครับนี่จะกดเล่นให้ดูนะครับ ก็จะบอกพิกัดเลยว่ารถคันนี้เนี่ยเห็นไหมอยู่ที่ตรงนี้นะครับ Auto Lift Tech นะฮะและยังสามารถเล่นแยกได้ 2 หน้าจอด้วยนะครับ แบบนี้ เพราะลูกค้าจะดู Google Map ด้วยกลัวหลงทาง YouTube ก็อยากดู ก็สามารถเล่นคู่กันได้ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะและคันนี้นะครับยังติดเป็นลำโพงนะฮะตรงรุ่น Top Palette ตรงรุ่นสำหรับ Toyota นะครับ ซึ่งลำโพงตรงรุ่นของ Toyota เนี่ย เราจะมีทั้งยี่ห้อ Top Palette และก็ Rainbow สามารถใส่ได้ทั้ง Alphard Vellfire Majesty นะครับ สามารถเข้ามาเลือกชมกันได้ เราต้องเปิดเสียงให้ฟังสักนิดนะครับ และอันนี้นะครับก็คือเราจะเล่นเป็นไฟล์ USB เนี่ย เลือกได้เลยนะครับ เป็นเพลงภาษาไทยนะครับ นี่เสียงก็ดีขึ้นมีมิติขึ้นมากกว่าลำโพงเดิมจากของโรงงานแน่นอน และหากใครนะครับสนใจผลงานดีๆแบบนี้นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้ที่ Auto Lift Tech Fanpage นะครับ Line @AutoLiftTech นะครับ หรือว่าจะโทรหาอิงคุณต้นคุณตั้มก็ได้นะครับ ยินดีให้บริการลูกค้าทุกคนนะครับสำหรับ YouTube Channel ของเรานะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กันด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับผม สวัสดีครับ
Something in my mind told me that you are the perfect one. I can't get you out, I will never leave your side.